สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีรถตู้นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ตอนนี้นะคะยังมีอยู่นะคะรถเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตู้นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายหน้าป้ายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายลดราคาลงมาเป็นแสนเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาเบอร์เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ไม่มีวันหยุดราชการนะคะ คันนี้นะคะ ใครที่มองหารถตู้ออโต้สี่แถวอยู่นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดรถนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพแบบเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆเบาะสี่แถวภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ ถือว่ารถไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ติดต่อหาปุ้ยได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถตู้คันนี้นะคะ เราจะได้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะคะ เบาะแถวที่สี่สามารถพับเก็บได้ เพื่อเก็บสัมภาระได้นะคะ ในส่วนของรถตู้คันนี้นะคะ หลังคาหลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะ แอร์เดิมนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากหารถวิ่ง รับส่งนักเรียนหรือว่ารับส่งพนักงานนะคะ สนใจสามารถสอบถามกันได้ออกรถง่ายๆเลยนะคะคันนี้ลูกค้ามีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ มาพร้อมนะคะยางปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ รถรายละเอียดสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะรายละเอียดรถสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เบาะแถวที่สี่สามารถพับเก็บได้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามหาเบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยมีรถให้เลือกนะคะ ตอนนี้มากกว่า ยี่สิบ คันนะคะสำหรับรถตู้รายละเอียดเงื่อนไขการออกรถง่าย ๆนะคะ ใช้เงินน้อยนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตนะคะ ใช้เงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถมาเลือกชมเลือกดูรถกันก่อนได้เลยค่ะ ดูจากสภาพรถบอกได้เลยว่านะคะเป็นรถสวยเดิมสภาพ เดิมๆแน่นอนนะคะ เอฟ ซี รถตู้ทุกท่านนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รถสวยๆ มีอีกหลายคันนะคะ ตอนนี้นะคะ สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ